จะมาเป็นนักการเมืองทำไมจะมาเป็นสสทำไมจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนทำไมถ้าหากว่าถ้าประชาชนเลือกแล้วไม่ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นคุณผู้ชมต้องยึดหลักการตรงนี้ให้ชัดนะครับ ว่าผู้แทนหรือว่านักการเมืองรัฐบาลที่ประชาชนจะเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขาเลือกมาให้พวกคุณน่ะมาดูแลประชาชน แล้วตอนนี้ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศหลายสิบล้านคน ยากจนมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงทรัพยากรหนักหนาสาหัสมากนะครับ แปดปีที่ผ่านมา โดน ดูแลอย่างกับเป็นขอทานคุณผู้ชมแจกเงินแจกเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นสิบสิบล้านคนน่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสภาพข้อเท็จจริงแบบนี้ก็คือ ค่าจ้างขั้นต่ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเอ้าคุณผู้ชมครับ คนมันจะมีความสุขได้ยังไงถ้ามันไม่มีกินน่ะ นะคนมันจะมี ความสุขได้ยังไงถ้ายังดูแลชีวิตไม่ได้และทุกวันนี้ชีวิตมันต้องใช้อะไรซื้อ ไม่ต้องโลกสวยครับมันเงินทั้งนั้นน่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูสามร้อยบาทมันอยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ได้ก็อยู่กันแบบอัตคัดขัดสนที่สุด ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ หรือมีเหตุให้ เออไม่ได้ทำงานไม่ได้เลยเพราะเงินไม่มีไม่มีเงินเก็บอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามร้อยกว่าบาทที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับใช้ไม่ได้ ใครก็ตามแต่ที่มาขวางไม่ให้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมต้องรู้เท่าทันนะว่ามันไม่ได้รักประชาชนรักคนยากคนจนรักชาวบ้านจริงๆหรอกไม่งั้นก็ให้พวกมันเนี่ยนะครับมา ใช้ชีวิตมีเงินวันละสามร้อยกว่าบาทเหมือนชาวบ้านสิ โทษทีนะคุณผู้ชมเวลาผมพูดเรื่องชาวบ้านพูดถึงเรื่องปากท้องเนี่ยผมมันจะมีอารมณ์สูงหน่อยเพราะมันอิน เพราะผมรู้สึกแบบนี้ของผมมานานแล้ว นะครับผมสงสารชาวบ้านนะเพราะนั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นครับ มันคือการดูแลชีวิตของประชาชน ที่ชัดเจนที่สุดที่ตรงไปตรงมาที่สุดตรงไปตรงมาที่สุด ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แล้วคัดค้านทำไม ทำไมไม่อยากเห็นประชาชนอยู่ดีกินดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือที่แท้จริงเป็นห่วงนายทุน เป็นห่วงผู้ประกอบการอย่างเดียว คุณต้องห่วงประชาชนน่ะ ห่วงคนไทยอ่ะเป็นอันดับแรกก่อน ตอนนี้ต้องยอมรับกันก่อนว่าสามร้อยกว่ามันอยู่ไม่ได้ หลังจากนั้นแต่ละพรรคก็เอามาเสนอกันเอามาขายให้ประชาชนเลือกเนี่ย เพื่อไทยเขาก็เสนอของเขาไปแล้ว นะหกร้อยเขาดูปีเจ็ดสิบ อ่ะมาเสนอ ก็ต้องเสนอ แล้วจะเราจะไม่ดูแลประชาชนแล้วจะ แล้วจะมาเป็นคนให้ประชาชนเลือกทำไม คุณผู้ชมต้องยึดหลักตรงนี้ให้ชัด เรากำลังพูดถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกพรรคก็เสนอมาสิเสนอมา แล้วมันก็จะมีคนบางประเภทนะที่พยายามด่าแต่คนอื่นนะนะ ทั้งที่ตัวเองเป็นนักการเมืองก็ต้องเสนอมาสินะคุณก็เสนอมาบอกว่า ก็มาพูดว่าเอ้ยงั้นอีกหน่อยประเทศก็พังนะ เดี๋ยวถ้าของนี้หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งมันจะอยู่กันยังไงคุณผู้ชมครับ ผมได้ฟังแบบนี้ก็คนใครที่พูดแบบนี้เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมเลยนะพวกนี้เนี่ยเป็นคนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เป็นคนที่กึ่งๆจะดูถูกประชาชนซะด้วยซ้ำไป คุณก็เสนอมาสิ คุณคิดแล้วว่าเสนอสูงๆคนจะเลือกเสมอไป เขาไม่ได้โง่ ประชาชนเขาไม่ได้โง่ ประชาชนชาวบ้านเขาไม่ได้โง่ ยิ่งไอ้แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาสรุปบทเรียนหมด ว่าอะไรเป็นยังไงฝ่ายนั้นเป็นยังไงฝ่ายนี้เป็นยังไงทุกคนมีสิทธิ์สรุปบทเรียนหมด มันเคยมีคนเสนอมาว่าจะให้เท่านี้แล้วให้ไม่ได้ แล้วให้ไม่ได้ ถ้าการเลือกตั้งรอบนี้ถ้าพูดอีกคุณผู้ชมว่า ความน่าเชื่อถือมันจะมันจะน้อยลงไปไหมล่ะ ถูกไหมอันนี้หนึ่งแล้วนะเขาก็ดูจากสิ่งที่ทำในอดีตสอง เขาก็ดูหนังหน้าคนที่ออกมาเสนอไง คือเวลาคุณเสนอเนี่ยผมพูดนะอย่าง อย่างอุ๊งอิ๊งเวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็ต้อง บอกว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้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 คนเขาก็ฟังเขาจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่เขา เพราะนั้นเขาดูหนังหน้าด้วยไง ดูหนังหน้าคนที่พูดด้วย แล้วสุดท้ายเขาก็จะไปดูดีกรีประวัติของคนคนนั้น เคยทำมาหากินไหมยุคนี้นะเขาจะดูเนี่ยเคยทำมาหากินไหมเคยประสบความสำเร็จอะไรบ้าง เรียนจบจบอะไรทุกวันนี้คนยังไม่ค่อยสนใจผมบอกให้รู้โลกมันเปลี่ยนไปทุกปีทุกปีทุกวิวัฒนาการมันต้องตามให้ทัน ใบปริญญาปริญญาบางครั้งคนไม่ดูนะเรื่องของคุณจบมาจากไหนขอดูงานหน่อยสิ ขอดูงานหน่อยนะเพราะนั้นเนี่ยสสบางคนที่ออกมาคัดค้านเนี่ยบอกว่าโอ้ยงั้นเสนอเท่าไหร่ก็ได้สิคุณก็ลองพูดดูสิ ผมว่าคนจะด่าคนนี้ซ้ำไป คือคนมาดูออกว่าไอ้คนไหนพูดเพราะโม้ ไอ้คนไหนพูดเพราะอยากจะทำจริงๆไอ้คนไหนพูดเพราะ เพราะจะหลอกลวงประชาชน ส่วนคำว่าหาเสียงเนี่ย มันหากันทุกพรรคไง ที่ทำไมก็เลือกตั้งมันก็ต้องหาเสียง มันหาเสียงกันทุกพรรคนั่นแหละครับ แต่การหาเสียงนั้นเนี่ยต้อง นำเสนอนโยบาย ที่ให้ประชาชนชื่นชอบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือระบบพรรคการเมืองปกตินักการเมืองปกติ ที่มันควรจะเป็นทุกคนแข่งขันกันในสิ่งที่เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้คุณเสนอไปเถอะประชาชนเขาไม่ได้โง่เขารู้อยู่แล้วเขาก็จะคิดของเขาเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคการเมืองแข่งขันกันทำประโยชน์เพื่อประชาชนเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ เกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนเกิดผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ ถ้าประเทศนี้พรรคการเมืองไม่แข่งขันกันสิ ก็คือไม่มีพรรคการเมือง ถ้าพรรคการเมืองไม่แข่งขันก็คือไม่มีพรรคการเมืองนั้นจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยสูตรไอ้โดยให้ประชาชนเนี่ยเลือกตั้ง ทำขี้ไก่อะไรอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมต้องยึดหลักตัวนี้ให้ชัดสิ่งที่คุณผู้ชมต้องเรียกร้องก็คือให้ทุกพรรคเสนอมาว่าจะดูแลเรายังไงทั้งค่าจ้างขั้นต่ำ ทั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องสาธารณสุขเรื่อง เรื่อง แก๊งมิจฉาชีพอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาต้องเสนอมาดิ และเดี๋ยวเราจะเลือกเอง นะ นี่คือเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมก็น่าจะได้เริ่มเห็นสันดานของนักการเมืองบางคนละ ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาห่วงเราจริงๆไหม แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขารักประชาชนจริงๆหรือเปล่า รักชาวบ้านจริงๆไหมผมพูดเลยนะ คนที่รักชาวบ้านคนที่มีหัวใจให้ชาวบ้านจริงๆเนี่ยคือคนที่ทนดูไม่ได้นะที่ชาวบ้านได้ค่าจ้างขั้นต่ำให้สามร้อย เขาจะพยายามมีเป้าหมายในชีวิตเขาจะพยายามหาทุกวิถีทางที่จะไปทำให้ได้ ทำให้เศรษฐกิจมันดีเว้ยทำให้ผู้ประกอบการมีกำไรเว้ย ผู้ประกอบการจะได้จ่ายให้ชาวบ้านเว้ย มันต้องคนทรงนี้เท่านั้นแหละครับ ที่คิดแล้วก็เป็นห่วงชาวบ้านอย่างแท้จริงครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคลคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยอะไรสามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เ, เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ